ใจจริงเหรอ
อย่ารังแกเกินไปนะ ขืนใส่ร้ายลูกสาวข้าอีกอย่าหาว่าข้าไม่เกรงใจ
<laughs> ใส่ร้ายเหรอ แม้แต่ลูกสาวเจ้าเองยังไม่กล้าปฏิเสธเจ้ายังมีหน้าบอกว่าใส่ร้ายเหรอ
<laughs> พวกเจ้าเนี่ยตระกูลหลูน้องเมียข้าพี่เขยได้นั่นเป็นเพราะอะไร ดีไม่ดี เพราะน้องเมียกับพี่เขยมีเรื่องที่พูดไม่ได้นะสิ
เจ้าพูดมั่วแล้ว
กลับจะสาดน้ำสกปรกใส่ตระกูลไปข้า
เจ้า แม่ลูกเขย พูดท่านพูดเถอะ
ท่านแม่พูด พูดสิท่านแม่
เจียงเฉิน เจ้าพูด
พูดก็พูด ห้าปีนี้ ขอบคุณคุณหนูใหญ่ไปที่ไม่ทอดทิ้งข้าเจียงเฉินโชคดีได้อยู่เคียงข้างตังเตียงนางห้าปีมานี้ ต่อให้ข้าไม่มีความชอบแต่ก็ลงแรงไม่น้อยแต่คุณหนูใหญ่ไป กลับใจร้ายจะฆ่าข้าสมคบคิดกับน้องเมียข้า ส่งคนไปฆ่าข้าในป่า หากไม่ใช่ องครักษ์อิงจื้อ
เจียงเฉินหุบปากเลย
ท่านพ่อ
ขืนเจ้าพูดเหลวไหลอีกแล้วก็ ข้าจะแทงไอ้สารเลวอย่างเจ้าซะ
ผู้นำตระกูลไป ต่อหน้าคนมากมาย จะฆ่าคนปิดปากเหรอฮะ
เจียงเฉินข้า ข้าจะฆ่าเจ้า
ไปเฟยเย่า เจ้ากลัวว่าจินเป่ยเย่ฟื้นแล้วรับช่วงตระกูลหลูจะกระทบตระกูลไปชิงฉายาตระกูลอันดับหนึ่งแห่งเกาะเหลียวเซียนจึงส่งข้าไปวางยาพิษ ส่วนข้า เพื่ออนาคตจะได้มีข้าวกินในตระกูลไป เพื่อเอาใจเจ้าข้าจึงฝืนใจรับปาก เจ้าอีกนี่ หลูสู้อิง นางก็เพื่อกลุ่มอำนาจตระกูลหลูแต่ผู้เดียวทุย พวกเราสามคนต่างทำเพื่อผลประโยชน์แต่ใครจะรู้ พวกนางสองคนเพื่อปิดปากแล้ว ใจร้ายจะฆ่าข้า พวกเจ้าไร้เมตตาข้าไร้ศีลธรรม <coughs> ทุกท่าน ทุกท่าน หากว่าไม่เชื่อสิ่งที่ข้าเจียงเฉินพูดไม่เชื่อความสัมพันธ์ของข้ากับคุณหนูใหญ่ไป อย่างนั้นสิ่งที่ข้าจะพูดต่อทุกท่านต้องฟังให้ดีนะ แผ่นหลังของคุณหนูใหญ่ไป มีปานดำอยู่อันหนึ่ง <laughs> ผู้นำตระกูลไปพิสูจน์ต่อหน้าสิฮะ นี่คุณหนูใหญ่ไปถอดสิฮะ พิสูจน์สิ
ปิดประตู ไป
ข้าจะแลกชีวิตกับเจ้า
เออ
จริงฉันข้าจะแลกชีวิตกับเจ้า
เออ
แล้วพอแล้วพอแล้ว
เจียงเฉิน
อับอายอับอายเหลือเกินเลิกอาละวาดได้แล้ว
นี่
ไอ้ที่นา โอ้ย
ลูกแม่ ไม่เป็นไรใช่ไหม
เราจะได้เห็นดีกัน
ไปเถอะไป
ไปไปไป
นายท่าน นายท่านๆนายท่าน
ตบตบแรง
นายท่านอิงเอ๋อตบตัวเองมาครึ่งวันแล้วครั้งนี้ท่านยกโทษให้นางเถอะ
ๆนางทำผิดมหันต์
นาง
หากเรื่องนี้จบลูกๆแบบนี้จะสู้หน้าเปยเย่ว่ายังไงข้ายังมีหน้าอยู่ในโลกนี้อีกเหรอ
ท่านพ่อ ครั้งนี้ข้าสำนึกผิดแล้วจริงๆ ครั้งนี้ท่านก็ละเว้นข้าเถอะ
ที่นี่ไม่มีที่ให้เจ้าอยู่แล้วใส่หัวออกไป
ท่านพ่อข้าไปไม่ได้ข้าเป็นคนตระกูลหลูนะท่านพ่อ ท่านแม่เออนายท่านท่านช่วยข้าขอร้องท่านพ่อโถ่เอ้ยพ่อท่านแม่ท่านรักข้าที่สุดนายท่านลูกยังเด็กไม่รู้ความครั้งนี้ ท่านก็ให้โอกาสนางอีกครั้งเถอะนะ
เอ้ยนางเห็นชีวิตคนอื่นเป็นเหมือนผักปลาก่อเป็นความผิดมหันต์แล้วขืนเป็นชนิดต่อไปนะจะทำให้ตระกูลหลูเดือดร้อนไปด้วย
นายท่านข้าสำนึกผิดแล้วจริงๆข้าสำนึกผิดแล้วจริงๆท่านพ่อ
ดึกป่านนี้ยังไม่นอนเหรอ
<laughs> มานี่ หอหลิวหลีตอบแล้ว เจ้าดู
สืบได้อะไร
จุดที่หนานเจ้าต่างกับแคว้นอื่นก็คือในแต่ละสถานที่จะทำเครื่องหมายด้วยตราสัญลักษณ์ อันนี้ ตรงกับที่นี่
บึงน้ำแข็ง ท่านหมายความว่า ตาสัญลักษณ์นี้ หมายถึงบึงน้ำแข็ง บึงน้ำแข็งกับเกาะโดดเดี่ยวเกี่ยวข้องอะไรกัน
ข้ายังนึกไม่ออกว่ามันเกี่ยวข้องกันอย่างไร แต่เจ้าจำได้ไหมตอนที่เราไปหุบเขาฉินเซ่อ เราเจอหลีซาง และสัญลักษณ์นี้ พวกมันต้องมีความเกี่ยวข้องกันบางอย่าง ดังนั้น เราต้องไปสืบให้รู้เรื่อง
มีปัญหาข้อหนึ่ง หนานเจ้า เป็นที่ที่อากาศร้อนตลอดปี ทำไมถึงมีบึงน้ำแข็งได้
ตลอดมาหนานเจ้าเป็นดินแดนมหัศจรรย์ในทวีปหลงยวน อากาศของหนานเจ้าและภูมิประเทศนั้นมีเอกลักษณ์เฉพาะตัว บึงน้ำแข็ง แค่เป็นหนึ่งในนั้นกระมัง
ฟังแบบนี้แล้ว กลับเหมือนการผจญภัย
มีข้าอยู่ต้องปกป้องเจ้าให้ปลอดภัย
องค์ชาย ข้าไม่ใช่คนใจเสาะนะ ข้าไม่ต้องการการดูแลพิเศษข้าจะสู้เคียงบ่าเคียงไหล่
<laughs> เจ้าเนี่ยนะ จะสู้เคียงบ่าเคียงไหล่ข้า
ใช่สิ
เจ้ารู้ไหมหลายปีนี้นานเจ้าเป็นโรคทางใจของข้ามาตลอด ภายนอกดูไม่ชิงดีชิงเด่นกับใครแต่ราชาหนานเจ้า เป็นคนที่ทะเยอทะยานมากเลย นานเจ้ามีเผ่าโอสถเผ่าอสูรเผ่ามนุษย์มัจฉาแต่ละเผ่าล้วนมีพลังพิเศษ ขอเพียงยามรบ พลังการต่อสู้ของพวกเขาจะดุร้ายมาก แล้วดูตำแหน่งที่หนานเจ้าตั้งอยู่ มีสิ่งกีดขวางทางธรรมชาติตรงนี้ ป้องกันง่ายรุกยาก หากรบกันจริงๆด้วยแสนยานุภาพหนานเจ้าตอนนี้เรียกได้ว่าไร้ผู้เทียมทาน
องค์ชาย ท่านวิสัยทัศน์ลึกซึ้งกว้างไกล
ทำไมข้าถึงกว้างไกลล่ะ ข้าพบว่าช่วงนี้ดูเจ้าประจบสอพลอ เก่งขึ้นทุกวันนะ
ข้าพูดจากใจจริงๆ
ใจจริงเหรอ
ใจจริง รู้สึกว่าห้องท่านร้อนมากจริงๆ ร้อนมากทำไมร้อนแบบนี้จุดเทียนมากไปแล้วนะองค์ชายข้าไปหาที่เย็นๆก่อน